ธัญรัตน์ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ผมบอกไว้ว่าดินแดนมหัศจรรย์ทะลุโลก สองร้อยสามสิบ ล้านปี แต่ว่าบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว หรือจะเรียกว่าไฮไลท์ของอำเภอน้ำหนาวก็ว่าได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการทททสำนักงานพิษณุโลก ท่านดูแลพื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วย ผมอยู่กับท่านผอ.ยติกาแก้วบริสุทธิ์ครับ สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าผอ.เล่าให้ฟังนิดนึงว่าบริเวณที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันคืออะไรครับ
ค่ะ จุดตรงนี้นะคะที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิว
ครับ อืม จุดชมวิว
อ่า ซึ่งเป็นไฮไลท์ของอีกจุดหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
ของอำเภอน้ำหนาวค่ะ
ครับ อ่า
ชื่อว่าผาคิงคอง
ผาคิงคองทำไมถึงเรียกว่าผาคิงคองครับผอ.
ค่ะ ค่ะ ก็จะเห็นว่าด้านหลังนะคะด้านหลังเนี่ยก็จะมีเอ่อหน้าผาอยู่ที่เป็นโขดหินอันหนึ่งนะคะ
เออครับ เออ ครับ
แล้วจะมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับ
คิงคอง
คิงคองเลยค่ะ
ครับ เขาจึงเรียกว่าผาคิงคอง แต่นักท่องเที่ยวเข้ามาเขาจะมาช่วงเวลาเท่าไหร่ฮะผอ.
ใช่ ค่ะ ก็ส่วนใหญ่เวลาอ่าที่เหมาะสมนะคะในการที่จะมาเที่ยวตรงผาคิงคองนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะ
ครับ เย็นๆครับ
ช่วงเย็นเพราะว่าเราจะได้เห็นมุมของพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
ครับ
ลับทิวเขานะคะ ซึ่งจะมีแสงพระอาทิตย์ที่แบบสวยงามมากๆค่ะ
เออ สวยงาม ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็สัมผัสอากาศหนาว
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นผอ.เชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวอำเภอน้ำหนาวเชิญครับ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะลองที่มาจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอยากจะให้ลองแวะมาชมยังจุดชมวิวตรงนี้นะคะก็คือตรงผาคิงคองนะคะอยู่ตรงอ่าบ้านโคกยาวนะคะซึ่งอ่าเส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่จะตรงไปยังอำเภอน้ำหนาวนะคะซึ่งก็ไม่ไกลแล้วจุดตรงนี้ค่ะก็จะมีร้านค้าร้านคาเฟ่อะไรต่างๆที่ให้บริการแล้วรวมไปจนถึงคุณสามารถที่จะมาถ่ายรูปนะคะเช็คอินซึ่งเป็นเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของน้ำหนาวเลยค่ะ
ครับ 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 ครับผอ.ฮะ ขออีกนิดหนึ่งถ้าเผื่อมาพักแรมที่อำเภอน้ำหนาวนั้นจะพักแรมได้ก็คือ
ค่ะ ค่ะก็เราสามารถที่จะพักค้างที่โฮมสเตย์ได้นะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ตอนนี้โฮมสเตย์เองเนี่ยก็พัฒนารูปแบบขึ้นมานะคะคนจนจะเหมือนเป็นรีสอร์ทอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีแบบเยอะมากค่ะหลากหลายมากก็สามารถที่จะเลือกพักได้หลายๆที่เลยนะคะ
ครับ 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 ถึงอย่างไรก็ตามเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวหรือจะมาเที่ยวที่อำเภอน้ำหนาวก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบูรณ์เบอร์โทรศัพท์หรือสอบถามทางไหนได้บ้างครับผอ.
ค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามตามเพจนะคะเพจของทททสำนักงานพิษณุโลกนะคะก็จะมีน้องๆคอยตอบนะคะก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามได้เลยค่ะ
ครับ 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 น่าสนใจครับท่านผู้ชมฮะ มาที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ผมบอกทุกครั้งเลยครับว่าการเดินทางท่องเที่ยวที่นี่เนี่ยเป็นดินแดนมหัศจรรย์จริงๆ ก็คือทะลุโลก ส องร้อยสามสิบ ล้านปี คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองครับ มาเที่ยวอำเภอน้ำหนาว ขอบคุณครับผอครับขอบคุณสวัสดี
ขอบคุณค่ะ